ที่นี่ค่ะแล้วก็ว่าพี่เจนค่ะเป็นวันดีๆของโบเราใส่ต้องบอกพันนี้ค่ะเป็นวันดีๆของ
อืม
NBT เดี๋ยวยี่พาไปแล่นะคะว่า NBT สงขลาค่ะแล้วก็ว่าเขาผนึกกำลังเจ็ดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ภาคใต้ตอนล่างและก็เจ็ดเทศบาลในจังหวัดสงขลาขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ลงนามความร่วมมือ
อืม
เอ็ม โอ ยู เกลอมุ่งสื่อสารสร้างความเข้าใจให้แก่คนในพื้นที่ค่ะ และว่านะคะเริ่มต้นแล้วยังเป็นทางการค่ะสำหรับพิธีบันทึกลงนามความร่วมมือในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ภายใต้แนวคิด เอ็ม โอ ยู เกลอระหว่างสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหรือว่า NBT สงขลาของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างได้แก่อบจสงขลาอบจพัทลุงอบจตรังอบจสตูลอบจปัตตานีอบจยะลาและก็อบจนราธิวาสรวมถึงเทศบาลอีกเจ็ดแห่งค่ะในจังหวัดสงขลาได้แก่เทศบาลนครสงขลาเทศบาลนครหาดใหญ่เทศบาลเมืองเข้ารูปช้างเทศบาลเมืองคลองแฮเทศบาลเมืองข้อหงเทศบาลเมืองควนลังและก็เทศบาลเมืองสะเดาค่ะโดยมีพลโทสั้นเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์รวมเปิดงานพร้อมด้วยนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกและก็นางสาวพิมพิพัฒน์บันทิโตผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาผู้บริหารสื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกรวมเป็นสักขีพยานค่ะ
อืม สำหรับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เกลอหนนี้นะคะก็ถือเป็นหนแรกของหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์ในภูมิภาคที่จะประสานความร่วมมือสร้างเครือข่ายการประชาสัมพันธ์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดโดยจะทำงานร่วมกันในมิติต่างๆครอบคลุมทุกกลุ่มสำหรับเกลอภาษาใต้เนี่ยก็คือหมายความว่าเพื่อนมากว่าเพื่อนหรือว่าบางหนเนี่ยก็มากว่าญาติพี่น้องซึ่งการ
อืมค่ะ
เอ็ม โอ ยู หนนี้เนี่ยจะเป็นการตอบสนองด้านเครือข่ายประชาสัมพันธ์ซึ่งท้องถิ่นเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นแหล่งข่าว NBT สงขลานะคะก็เป็นช่องทางการสื่อสารจากนั้นค่ะก็จะนำไปสู่การรวมพัฒนาศักยภาพทักษะการประชาสัมพันธ์ของบุคลากรท้องถิ่นเพื่อสื่อสารข้อมูลข่าวสารการทำงานของท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะคะอย่างแท้จริงเลยแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือการรวมกันขับเคลื่อนการทำงานโดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็เพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนที่มีปัญหาทุกอย่างเนี่ยนำมาสู่การแก้ไขให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วก็ว่าก็เป็นบรรยากาศในการทำ เอ็ม โอ ยู คือเป็นเกลอกันแล้วนะคะ
ใช่ มันแล้วกว่านี้ก็คือแบบว่ายิ่งใหญ่เลยแหละแต่ว่าก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจัดอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คือเราเป็นเกลือกันแล้วกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เราจะไปทำงานรวมกันบูรณาการรวมกันเพื่อที่ว่าจะเอานำข้อมูลข่าวสารทุกอย่างเนี่ยค่ะที่เป็นทางด้านดีด้านลบด้วยก็แล้วแต่เอามาเผยแผ่ให้กับคุณผู้ชมได้เลกันนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มือร่วมกันนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าอธิบดีของกรมประชาสัมพันธ์ท่านรองอธิบดีก็ลงมาถึงเทเลยนะคะเพื่อมาเล่บรรยากาศนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านไม่ใช่เป็นเกลอเฉพาะ
คะ แล้วก็นี่ เอ็น บี ทีสงขลาของเราก็เป็นเทแรกใน
NBT สงขลาแล้ว
ค่ะ
ท่านเห็นหน่อยนะครับท่านเห็น
ภูมิภาคนะ
ใช่
หน้า
ที่ว่า
ค่ะถือว่า
ก็ได้เดิน
จะทำการ
เป็นการ
ทางมา
เกลือ
อืมนำรอง
ร่วมด้วยตัวเองด้วย
มัน
เพื่อว่า
เรียกได้ว่ามีเครือข่ายนอกจากสิบสี่พันธมิตรแล้วยังมีเครือข่ายทั้ง
จะเกิดการเกิดทำเอ็มโอยู เกิดขึ้นที่อื่นด้วยนะคะ
อย่างแน่นอนเลยแหละค่ะเพราะว่าการทำงานรวมกันแบบนี้เนี่ยก็คือที่ว่าดีมากที่สุดเพราะว่า
สิบสี่จังหวัดภาคใต้ด้วยค่ะ สื่อ ของรัฐ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือใกล้ชิดกับประชาชนนั่นเองค่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์การบริหารส่วน
ค่ะ